ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ศูนย์เจ็ดแปด สัม ผัปปะลาปะ หมายถึงการพูดเพ้อเจ้อ พูดไร้สาระ ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่าสัมผัปปะลาปะ เป็นคำภาษาบาลีโดยตรง แปลว่าการพูดเพ้อเจ้อ พูดไร้สาระ มุ่งให้ผู้อื่นได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เป็นหนึ่งในวจีทุจริตสี่ คือ พูดเท็จ หนึ่ง พูดส่อเสียด หนึ่ง พูดคำหยาบ หนึ่ง พูดเพ้อเจ้อ หนึ่ง ดังข้อความบางตอนจากปะปัญจสูทนี อรรถกถา มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส สัมมาทิฏฐิสูตรว่า วาทะที่เป็นเหตุให้เจรจาเพ้อเจ้อคือไร้ประโยชน์ ชื่อว่าสัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อหมายถึง อกุศลเจตนาที่จงใจพูดในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์แก่ผู้อื่น การพูดเพ้อเจ้อมีองค์ประกอบสองอย่างคือ มุ่งที่จะพูดคำที่ไร้ประโยชน์ และมีการกล่าวถ้อยคำเช่นนั้นออกไป ซึ่งเกิดจากอกุศลจิตนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้หมายรวมความว่าการพูดเรื่องทั่วไปแล้ว จะเป็นการพูดเพ้อเจ้อทั้งหมด เพราะเหตุว่าพระธรรมเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง และพิจารณาที่สภาพจิตเป็นสำคัญ เช่นการพูดกับผู้อื่นด้วยเมตตาจิต ถามถึงสุขทุกข์ และการพูดแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต แก่ผู้อื่นด้วยกุศลจิต เช่น ครูอาจารย์สั่งสอนศิลปะวิทยา เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับประกอบอาชีพที่สุจริตในภายหน้าแก่ศิษย์อย่างนี้ ไม่เป็นการพูดเพ้อเจ้อ ดังนั้นการจะผิดอกุศลกรรมบทข้อการพูดเพ้อเจ้อ ซึ่งเป็นวจีทุจริตนั้น ต้องหมายถึงเฉพาะการพูดด้วยอกุศลเจตนา ให้ผู้อื่นรับรู้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เท่านั้น และยังมีข้อที่ควรพิจารณาอีกคือ การพูดเรื่องเดียวกัน แต่จิตอาจจะต่างกันก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะพูดด้วยกุศลหรือด้วยอกุศล เพราะวาจาก็เป็นไปตามจิต เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วอกุศลเจตนาจึงจะเป็นการพูดเพ้อเจ้อ แต่ถ้าเป็นกุศลแล้วจะไม่เป็นเหตุให้พูดเพ้อเจ้อเลย เพราะฉะนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าการพูดเพ้อเจ้อ หรือพูดเรื่องที่ไร้สาระ ไม่เป็นประโยชน์ทั้งคนพูดและคนฟัง ถ้าจะพูดเรื่องไร้สาระก็นิ่งไม่พูดเสียดีกว่า เพราะเหตุว่าการไม่พูดเรื่องไร้สาระนั้นไม่มีเรื่องที่จะทำให้ผู้อื่นเกิดโลภะโทสะหรืออกุศลต่างๆเลยแม้แต่น้อย แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแล้วไม่ควรนิ่งเฉยควรอย่างยิ่งที่จะพูด พูดเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นเท่าที่จะเป็นไปได้ ตามกำลังความสามารถของแต่ละคน พร้อมกันนั้นก็จะต้องดูกาละที่สมควรด้วยการพูดนั้นจึงจะไม่ไร้ประโยชน์ พระธรรมเป็นเครื่องเตือนที่ดีในชีวิตประจำวัน ถ้าเป็นผู้ที่ได้ฟังพระธรรมสะสมปัญญาไปตามลำดับถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถดับกิเลสใดๆได้ แต่ก็สามารถรู้ได้ว่าถ้าเกิดมีการพูดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ขึ้น จิตในขณะนั้นเป็นอกุศลอย่างไร แล้วพร้อมที่จะขัดเกลาตนเองต่อไป เพราะเหตุว่าผู้ที่จะดับวจีทุจริตได้ต้องเป็นพระอริยบุคคลเท่านั้น การพูดด้วยอกุศลจิตไม่มีประโยชน์กับบุคคลใดทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ควรละเว้น ควรระลึกได้ว่าไม่ควรเลยที่จะกล่าว ควรกล่าวเฉพาะวจีสุจริตเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ได้การพูดด้วยกุศลจิตก็จะมีมากขึ้น การพูดด้วยกุศลจิตย่อมเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง พร้อมทั้งเป็นประโยชน์แก่ตนเองด้วย เพราะเหตุว่าในขณะนั้นกุศลธรรมเจริญขึ้น ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จึงเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองอย่างแท้จริง ไม่มีคำสอนในพระพุทธศาสนาแม้แต่บทเดียวที่ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้เกิดอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยจบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ สัมผัปปาลาปะ คือการพูดเพ้อเจ้อพูดไร้สาระหรือพูดด้วยอกุศลจิตนั่นเอง ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก